ชีวิตที่เรียบง่ายของนักบวช มันอาจจะหมายถึง ความยากลำบากนะของพวกเรา เพราะว่าหลายคน ไม่เคย นอนเสื่อ แล้วก็ทั้งทั้งหมดก็ไม่เคย กินอาหารวันละสองมื้อ และยังต้องตื่นเช้า นะ แถม ยังต้องห่างไกลนะ จากโทรศัพท์จากโทรทัศน์ นะจาก เครื่องเล่นเกม และยังเจอความไม่สะดวกสบายหลายอย่าง ชีวิตที่เรียบง่ายของนักบวช ก็จะหมายถึงชีวิตที่ลำบากของพวกเรา แต่ว่า ความลำบากนี่ มันเป็นของดีนะ เพราะถ้าพวกเราได้คุ้นเคยกับความลำบาก เราจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง เมื่อเรากลับไปบ้านกลับไปโรงเรียน เราเจอ ความลำบากหลายอย่าง อาจจะกลายเป็นเรื่องที่สบายไปเลยก็ได้เพราะว่า มันไม่เท่ากับความลำบากที่เราได้ เจอมาตลอดสิบแปดวัน นะ การที่เราได้เจอความลำบาก ความไม่สะดวกสบายเนี่ย มันทำให้เรามีสิ่งหนึ่งนะ เรียกว่าภูมิคุ้มกันความทุกข์ หมายความว่าถ้าเจอความทุกข์เนี่ยเราจะมีภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะความทุกข์ทางกาย พอเรามีภูมิคุ้มกันนี้แล้วเราก็จะไม่ทุกข์ใจแล้ว อะไรๆก็กลายเป็นเรื่องง่าย ที่จังหวัดพิษณุโลกนะมี คุณยายคนหนึ่งนะ ใครๆเรียกว่าย่ายิ้มนะเพราะว่าคุณย่านี่ ยิ้มตลอดเวลาเลย ชีวิตของคุณย่านี่ก็จะเรียกว่าลำบากก็ได้นะอยู่บนเขาคนเดียว แต่ก่อนก็มีลูกชายลูกสาวอยู่ด้วยแต่ตอนหลังเขาก็ลงมา ไปทำงานที่กรุงเทพทำงานในเมือง ก็ทิ้งให้คุณย่าเนี่ยอยู่คนเดียว บนเขาเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องหุงข้าวกินเอง ไม่มีเครื่องหรือไม่มีหม้อหุงข้าว แล้วก็จุดตะเกียงนะ แสงสว่างเนี่ยก็ได้จากตะเกียงน้ำมันไม่ใช่จากไฟฟ้า อยู่คนเดียว บางครั้งเนี่ยข้าวที่เตรียมไว้มันหมด ก็กินกับอะไรนะก็ขุดหัวกลอย มันนึ่ง กับมะพร้าวคั่วกินแทนข้าว เวลาถึงวันพระนี่คุณย่านี่แกก็ลงมาจากเขานะ หมู่บ้านเนี่ยที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ ไกลประมาณแปดกิโล ย่ายิ้มก็ต้องลงมาจากเขา ถึงเวลากลับก็ ขนเอาพริก เอาเกลือ เอาข้าว ข้าวสารขึ้นไปนะแต่ว่า มักจะมี ลูกหลานช่วยขับรถ พาขึ้นเขา ก็ดีหน่อยนะแต่ว่า ขามายังเดินลงเขาแปดกิโล ก็มีคนไปถามย่ายิ้มนะว่าเนี่ยเดินเขาลงมาแบบเนี้ยมันไกล ย่าไม่เหนื่อยเหรอย่าตอบว่าไงย่าตอบว่า ก็มันเคยเสียแล้วหนา มีคนถามว่าเนี่ยย่าเนี่ยอยู่ข้างบนคนเดียวเกิดเจ็บป่วยทำยังไงไม่มีใครดูแล ย่าบอกว่าไม่เคยป่วยนะ แต่ถึงป่วยก็ ไม่เป็นไรเพราะมันเคยแล้ว ย่าจะว่ามันเคยแล้วหนา คนถามว่าเนี่ยข้าวหมด แล้วต้องกิน หัวกลอยเนี่ย มันจะอิ่มเหรอ คุณย่าก็บอกว่ามันก็มันเคยแล้วหนา มีคนเห็นหม้อหุงข้าวคุณย่านี่ มันมีรอยรั่วข้างๆนะเวลาจะหุงข้าวก็ต้องตะแคง ตะแคงหม้อ ก็ถามว่าเนี่ยไม่ลำบากเลยหุงข้าวแบบเนี้ย คุณย่าก็ยิ้มแล้วก็ตอบก็มันเคยแล้วหนา คือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเนี่ย คุณย่าเนี่ย ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเลย หรือจะพูดแบบภาษาเราคือว่ามันสบายมากเพราะอะไร เพราะว่าเคยแล้วชินซะละ เจอแล้วก็ตามนี่คุณย่าไม่ทุกข์เลยเพราะว่าชินซะละ เคยซะละ ที่สำหรับคุณย่านี่มีภูมิคุ้มกันความทุกข์นะเป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดจากความเคยชิน หรือเกิดจากการที่เจอบ่อยๆคนเราเนี่ย เกิดมาทั้งทีต้องมีภูมิคุ้มกันความทุกข์นะ ไม่ใช่มีแต่ภูมิคุ้มกันโรค แต่ภูมิคุ้มกันความทุกข์นี่มันก็เหมือนกับภูมิคุ้มกันโรคอย่างหนึ่งนะ คือต้อง เจอความทุกข์บ่อยๆเหมือนกับภูมิคุ้มกันโรคเนี่ย จะเกิดขึ้นได้นี่ร่างกายเราก็ต้องได้รับเชื้อโรค โดยเฉพาะแบคทีเรีย จากไหนจากดินจากน้ำคลอง นะจากอากาศ บางทีก็จากตัวสัตว์นะสัตว์เช่นหมา แมวพวกนี้มันก็มีเชื้อโรค พอมันเข้าสู่ร่างกายเรา ร่างกายเราเจอเชื้อโรคก็เกิดภูมิคุ้มกัน ถ้าร่างกายคนเราเนี่ยไม่เจอเชื้อโรคเลยนะเพราะว่า เป็นเด็กรักสะอาดมากหรือพ่อแม่รักสะอาดไม่ให้ เจอเชื้อโรคเลย นะ เวลา จะใช้ข้าวของ เครื่องใช้แล้วก็ต้องเอาน้ำยาฆ่าเชื้อมาทา นะ ไม่ให้เล่นดินไม่ให้สัมผัสกับน้ำคลองเลย เรียกว่าอนามัยจัดเงี้ย มันก็เสี่ยงนะเพราะว่าทำให้ขาด โอกาสที่จะสร้างภูมิคุ้มกันโรค งั้นเด็กที่รักษามากๆอนามัยจัดนี่ ป่วยง่ายนะป่วยโน่นป่วยนี่โรคแพ้โน่นแพ้นี่สารพัดเลย ขณะที่เด็กบ้านนอกนะ ที่เล่นกับดินว่ายน้ำคลองนี่ ไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่เพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกัน เป็นภูมิคุ้มกันโรคนะ เพราะว่าร่างกาย ได้รับโรคบ่อยๆบางทีก็เป็นโรคที่เกิดจากความตั้งใจนะคือการฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเนี่ยคือการเอาเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเป็นโรคอ่อนๆ พอร่างกายเราเจอโรคมันก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ภูมิคุ้มกันโรคฉันใดภูมิคุ้มกันความทุกข์ก็ฉันนั้นนะ มันก็เกิดจากการที่ชีวิตเราเจอความทุกข์บ่อยๆเจอความลำบาก อยู่เนืองๆมันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันความทุกข์ นะ อย่างพวกเราเนี่ย อดมื้อเย็นมาเกือบสามอาทิตย์เนี่ย ถ้าเกิดว่า กลับไปบ้าน ไม่ได้กินมื้อเย็นเลยเราก็คงจะไม่ทุกข์ร้อนอะไร ไม่เหมือนกับเพื่อนเรานะที่ไม่ได้มาที่นี่ ถ้าวันไหนไม่ได้กินข้าวเย็นโอ้ยร้อง โอดครวญ นะ กลุ้มอกกลุ้มใจเลยนะเครียด เพราะเขาไม่มีภูมิคุ้มกันอย่างเราเรา อดอาหารมื้อเย็นจนชินซะแล้ว นะ มันจะมีก็แต่ความอยากที่เกิดขึ้นในใจนะแต่ว่าร่างกายเนี่ย มันปรับตัวได้แล้วมันชินแล้ว นะ งั้นการที่ว่าเราเจอความทุกข์เนี่ยหรือความไม่สุขสบายทางกายเนี่ย เป็นของดีนะ มันทำให้เราอดทนทำให้เราเข้มแข็งทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่หาได้ยาก คนเราจะมีภูมิคุ้มกันโรคอย่างไม่พอต้องมีภูมิคุ้มกันความทุกข์ ภูมิคุ้มกันความทุกข์ส่วนก็มาจากการที่เจอกับความลำบากหรือเจอความทุกข์บ่อยๆอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจาก การรู้จักวางใจนะ ความทุกข์มันไม่ได้เกิดขึ้นที่กายเดียวมันเกิดขึ้นที่ใจด้วยเรียกความทุกข์ใจ และความทุกข์ใจเนี่ย บ่อยครั้งมันก็รุนแรงกว่าความทุกข์กาย ถามว่าความทุกข์ใจเกิดจากอะไรนะเกิดจากใจเกิดจากความคิด นะ บางทีใจเราจินตนาการเช่นถ้าใจเราบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย ร่างกายก็ไม่ไหว นะ หรือว่าถ้าเกิดใจเราปรุงแต่งไปในทางลบ ไปในทางน่ากลัว พอเจอสิ่งนั้นเข้าก็ตกใจ เมื่อเช้าเนี่ยหลวงพ่อบิณฑบาตสาย สายอะไรสายวังเข้หรือสายกุดงง กุดงง มีหมาตัวหนึ่งมันก็มา จะมาหลวงพ่อก็เลย โยนข้าวเหนียวให้มัน ตอนที่โยนนี่มันไม่เห็น ข้าวเหนียวเนี่ย ก่อนจะโยนพ่อหลวงพ่อก็กำ นะกำเป็นก้อนแล้วก็ โยนให้มัน ไปถูกตัวมัน มันทำไง มันร้องเอ๋งเลย ข้าวเนี่ยนะมันนิ่มนะ และเป็นอาหารที่หมาชอบด้วย แต่ทำไมพอถูกตัวหมาตัวนั้นเนี่ยมันร้องเอ๋งเหมือนกับ โดนก้อนหินขว้าง เพราะมันคิดว่า มันโดนก้อนหิน ก้อนข้าวเนี่ยกับก้อนหินมันต่างกันเยอะนะ แต่ว่าเนื่องจากมันคิดว่า มันเจอก้อนหิน พอก้อนข้าวไปถูกตัวมันมันร้องทันทีละเองนะ ด้วยความเจ็บปวด นี่เพราะอะไรเพราะมันคิดเอาเองนะว่า มันเจอก้อนหิน อันนี้เราเรียกว่าปรุงแต่งนะหรือว่าจินตนาการหรือเดี๋ยวนี่บางทีเราเรียกมโน เท่านั้นไม่พอนะพอมันคิดถึง หรือนึกว่าเป็นก้อนหินเนี่ยมันก็จะนึกต่อไปนะว่า นึกถึงความรู้สึกที่เคยโดนก้อนหิน ขว้างถูกตัว พอมันนึกถึงความรู้สึกที่มันเคยถูกก้อนหินเนี่ยมันก็จะนึกถึงความเจ็บความปวด ที่ถูกก้อนหินขว้างใส่ตัว พอมันนึกถึงความเจ็บปวดนะ มันก็จะรู้สึกปวดจริงๆเลย ทั้งที่ร่างกายมันไม่ได้ปวดนะ แต่พอใจมันนึกว่า มันโดนก้อนหินแล้วรู้สึกปวด มันก็เลยปวดจริงๆเลยมันถึงร้องเนี่ย เจอข้าว แต่พอพอนึกว่าเป็นก้อนหิน นะ มันก็ร้องทันที นี่แปลว่าอะไรแปลว่าความทุกข์มันเกิดที่ใจ กายไม่ได้ทุกข์นะแต่ใจทุกข์ไปแล้วเพราะการปรุงแต่ง นะ ก็เคยมีการทดลองนะ อันนี้มีชื่อมากเมื่อสักเกือบร้อยปีที่แล้ว หมาตัวหนึ่งเนี่ยใส่กรงเอาไว้ ถึงเวลาอาหารก็จะสั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่งทีไรก็อาหาร ก็เอามาให้หมาตัวนั้น สั่นกระดิ่งเนี่ยแล้วก็ให้อาหารพร้อมๆกันเนี่ย ประมาณ สองสาม อาทิตย์ และมีวันหนึ่งนะ เขาสั่นกระดิ่ง แต่ไม่ได้ให้อาหาร บอกว่าหมาเนี่ยน้ำลายไหลเลย หมาน้ำลายไหลได้ไงปกติหมาน้ำลายไหลก็ต่อเมื่อได้กินข้าว แต่ทำไมวันนั้นเนี่ย ไม่มีข้าวให้มันนะแต่แค่ได้ยินเสียงกระดิ่งเนี่ยน้ำลายไหล เพราะ เสียงกระดิ่งทำให้มันนึกถึงข้าวนึกถึงอาหาร พอมันนึกถึงอาหารมันก็นึกถึงรสอร่อยที่มันเคยได้กิน พอมันนึกถึงรสอร่อยมันก็มีความสุข แล้วมันก็เลยน้ำลายไหล อันนี้ว่าเป็นความสุขนะที่เกิดจากการปรุงแต่ง ก็คล้ายๆกับหมาตัวเมื่อเช้าเพียงแต่ว่าหมาตัวเมื่อเช้ามันทุกข์ ทุกข์จากการปรุงแต่ง ทุกข์จากการมโน อันนี้มันเชื่อนะว่าความ สุขหรือความทุกข์คนเรา มันก็ขึ้นอยู่กับใจด้วย ไม่มีอาหารแต่นึกถึงอาหารน้ำลายก็ไหล ไม่ได้โดน ก้อนอิฐขว้าง นะแต่เป็นข้าวเหนียวมาถูกตัว แต่มันนึกถึงก้อนอิฐมันก็ร้องเอง บางทีพวกเราก็เป็นเงี้ยนะ เราเจออะไร ไม่ได้น่ากลัวเลยเลยนะแต่ว่าจินตนาการไป จริงๆไม่ใช่พวกเราเดียวนะไม่ใช่เด็กเดียวผู้ใหญ่บางทีก็เป็นนะ กลางค่ำกลางคืนในสวนยาง นะ เดินในสวนกลางคืนไม่มีไฟฉาย บอกว่าตอนคนสวนนี่เขามักจะเดินเท้าเปล่า เดินไปเหยียบแก้ว ตกใจนะ เพราะนึกว่าโดนงูกัด เป็นลมเลยนะ จนกระทั่งใครๆก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอเขารู้ว่า ไม่ใช่งูนะแต่ว่าเป็นเศษแก้ว ลุกขึ้นยืนได้เลย นะ นี่เราทุกข์เพราะใจนะ คนเราเนี่ย ถ้าว่า ไม่รู้จักจิตใจเจ้าของดีนะ มันก็มโนปรุงแต่งไป แต่ถ้ารู้เรารู้ตรงนี้นะเรารู้จักปรับใจ เจอความทุกข์อะไร เราก็ใจไม่ทุกข์ก็ได้นะ มีทหารผ่านศึกสองคนนะ ถูกผ่าตัดขาเสียขาเพราะโดนระเบิด นอนอยู่บนเตียงใกล้ๆกัน คนหนึ่งเนี่ย หดหู่ เศร้าสร้อยเป็นทุกข์ อีกคนหนึ่งสดใสเบิกบาน ทั้งที่อาการเหมือนกันเลย นะ ทำไมคนหนึ่ง เป็นทุกข์มากอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่เลย ไปถามคนที่เขาทุกข์มากเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยเขาทุกข์เพราะเขาเสียขา ต่อไปนี้ฉันไม่สามารถจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แล้ว ชีวิตฉัน ตอนนี้มันมีแต่จะย่ำแย่เพราะไม่มีขาข้างหนึ่งให้ ให้เดินเหมือนปกติ แต่พอไปถามอีกคนหนึ่งที่เขาสดใสร่าเริงเขาบอกว่าเนี่ยเขา เขาโชคดีนะ ผมมาโชคดีที่มีชีวิตรอด และจะได้กลับไป เจอลูกเจอเมีย นะ ถึงแม้ว่าจะเดินไม่ได้เหมือนเดิมแต่ผมก็ คงจะสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้เพราะว่าทุกอย่างก็ปกติดีหมดแค่เสียขา คนหนึ่งเป็นทุกข์เพราะรู้สึกว่าโชคร้าย นะสูญเสียขาสูญเสียอนาคตแต่คนหนึ่ง ไม่ทุกข์เลยมีความสุขเพราะรู้สึกว่าโชคดีที่มีชีวิตรอด นะ มุมมองสำคัญนะ มุมมองเนี่ย พวกเราถึงแม้จะมีความรู้เยอะแต่ถ้าว่าเรา มองแต่ในทางลบ เจออะไรก็ไม่ไหวไม่ไหวมันก็มีแต่ความทุกข์นะ แต่ถ้าคนเราเนี่ย รู้จักมอง นะ อะไรเจออะไรก็ไหวเจออะไรก็สบาย ทนได้สบายมากนะ ตั้งแต่วันแรกหลวงพ่อก็บอกพวกเรานะ ให้ท่องคาถานี่แหละทนได้สบายมาก วันนี้ทนได้ วันหน้าสบายมากนะ อันนี้เป็นความจริงนะเป็นสัจธรรมเลย ถ้าวันนี้พวกเรายอมอดทน และบอกตัวเองว่าทนได้ พรุ่งนี้หรือวันหน้าจะสบายมาก จะสบายกว่าเพื่อนหลายคนที่ ก็ไม่ได้ เจอความลำบากเหมือนเราแล้วก็ไม่ได้ฝึกใจเหมือนเรา อะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรนะ เจอข้าวเหนียวแต่มองว่าเป็นแต่คิดว่าเป็นก้อนหิน มันก็ทุกข์ก็ร้องเอ๋ง นะ แต่ว่า บางที เจอก้อนหินแต่นึกว่านึกว่า เป็นก้อนข้าว กลับไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย นะ มีเด็กคนหนึ่งนะ อายุสามขวบ อยู่ที่ประเทศซีเรียซีเรียเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนี้เกิดสงครามกลางเมืองนะ มีการเอาเครื่องบินมีการเอาปืนใหญ่มาถล่มใส่เมือง เด็กคนนี้ ชื่อซิลวา หรือว่าซิลเวียเนี่ยนะ เวลาได้ยินเสียงระเบิดเสียงเครื่องบินทิ้งระเบิดเสียงปืนใหญ่ จะตกใจจะร้อง ร้องอย่างเดียวเลย พ่อไม่รู้ทำยังไงนะ บังเอิญมีวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นวันหยุด แล้วเด็กเล่นประทัดกัน ซินวาเนี่ยได้ยินเสียงประทัดก็ตกใจร้อง แม่ก็เลยอุ้มซินไอ้พ่อก็เลยอุ้มซินวา มาที่หน้าบ้าน แล้วก็บอกว่าเนี่ย ไม่มีอะไรน่ากลัวเด็กๆเขากำลังสนุกกันพี่ๆเขากำลังสนุกกัน แล้วก็บอกให้เด็กๆหน้าบ้านเนี่ยจุดประทัดใหม่ พอเด็กจุดประทัดเด็กก็หัวเราะ ซินวาเห็นใครๆหัวเราะซินวาก็หัวเราะบ้าง นะ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพอได้ยินเสียงประทัดเนี่ยซินวาก็จะหัวเราะแล้ว เพราะอะไรเพราะ รู้ว่าเนี่ยมันเป็นความสนุก มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ต่อมาเนี่ยนะ มันมีเครื่องบินส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดมา ตอนที่เครื่องบินกำลังจะทิ้งระเบิดเนี่ย พ่อรู้นะว่าเสียงระเบิดกำลังจะดังก็เลยบอกลูกว่าเนี่ย หนูจำได้ไหม เสียงประทัดเนี่ย เวลามันดังแล้วเด็กเป็นยังไงใครๆก็หัวเราะกัน แล้วพ่อก็เลยบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีเสียงดังแล้วนะ ถ้าเสียงดังนี่หนูจะทำยังไง หัวเราะสิเด็กบอกหัวเราะ พอระเบิดมัน กระทบพื้นมันระเบิด ตูม ซินวาหัวเราะเลยหัวเราะ แบบเต็มที่เลย เพราะเด็กนึกว่า มันเป็นเสียงความสนุกสนาน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพอเสียงระเบิดดังทีไรซินวาก็หัวเราะ นะหัวเราะจริงๆเลยนะมันมีภาพมันมีวิดีโอคลิปเนี่ยเป็นภาพ ทั่วโลกเลยแพร่หลายทั่วโลกหัวเราะจริงๆเลย แต่ก่อนร้องไห้ แต่ตอนนี้หัวเราะแล้ว เพราะอะไร เพราะนึกว่ามันเป็นเสียงประทัดนึกว่าเป็นเสียงความสนุกสนาน ตอนหลังพ่อก็เล่นเกมกับซินวาพอมีเครื่องบินมานะ พ่อจะถามซินวาว่าเนี่ย เดี๋ยวจะมีระเบิดถล่มหรือจะมีเสียงปืนใหญ่ เล่นเกมทายกัน ซินวาก็บอก เสียงระเบิด จากเครื่องบิน แล้วพอเสียงระเบิดดังซินวาก็หัวเราะใหญ่เลย เพราะว่าทายถูก ทายถูกว่าเป็นเสียงระเบิดจากเครื่องบินไม่ใช่เสียงปืนใหญ่ มันกลายเป็นเกมไปซะแล้วมันกลายเป็นความสนุกไปซะแล้ว ผู้ใหญ่บางคนเจอเสียงมอเตอร์ไซค์โมโหหงุดหงิด แต่ซินวาได้ยินเสียงระเบิดหัวเราะนะ แปลว่าอะไรมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่มุมมอง นะ พอเด็กเนี่ยเขามองว่าเนี่ยมันเป็นเสียงสนุกสนาน นะเหมือนเสียงประทัดที่พอดังเด็กก็หัวเราะ ซินวาก็เลยหัวเราะบ้างกลายเป็นความสนุกไปซะแล้ว อยู่ที่ใจนะ อันนี้คือวิชา วิชา ชีวิตนะที่เราควรจะรู้นะว่าสุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจ นะ นอกเหนือจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันความทุกข์ที่เกิดจากความเคยชินแล้ว มันยังเกิดจากการที่เรา รู้จักมองด้วย รู้ว่าความทุกข์ส่วนหนึ่งเนี่ย มันอยู่ที่ใจ ถ้าเราจัดการกับใจเราได้ แทนที่จะคิดลบก็ให้มองบวก หรือ ให้รู้ว่า ใจที่มันชอบบ่น ชอบโวยวายนี่แหละที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ น้องไอนะ อายุพอๆกับซินวาเนี่ยสามหรือสี่ขวบ วันหนึ่งเนี่ยวิ่งชนประตูกระจก เพราะนึกว่าไม่มีกระจกขวางกั้น วิ่งอย่างแรงเลยชนกระจกตึง น้องไอ นะ เรียกว่า เกือบจะหงายหลังเลย แม่อยู่ในครัวได้ยินเสียงตึง ตกใจนะรีบวิ่งมาหาน้องไอ เพราะรู้ว่าน้องไอนี่ปวดแน่นอนเลยวิ่งชนกระจกเนี่ย แล้วแม่ก็ทำท่าจะจะกอดจะปลอบน้องไอ น้องไอบอก ยกมือบอกว่าแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้อง น้องไอจะนั่งสมาธิ ทำไมน้องไอ้นั่งสมาธิเพราะน้องไอ้รู้ว่าถ้านั่งสมาธิแล้วมันจะปวดน้อยลง น้องไอ้รู้ว่าเนี่ยความปวดส่วนหนึ่งมันเกิดจากใจนะ ใจที่บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปวดเหลือเกินปวดเหลือเกิน ไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้ เกิดความทุกข์ขึ้นมาหรือว่าทุกข์คูณสองคูณสาม ทุกข์กายเนี่ยหนึ่งส่วนแต่ทุกข์ใจเนี่ย อีกสองส่วนรวมเป็นสามส่วนเรียกว่าทุกข์คูณสามเพราะใจ แต่น้องไอรู้นะว่าพอทำสมาธิเอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจให้จิตสงบ มันจะทุกข์น้อยลง ทุกข์น้อยลงเพราะจิตมันไม่บ่นไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพายแล้ว พอจิตสงบ นะ ความทุกข์ก็ลดลง น้องไอซ์ฉลาดนะ รู้จักวิธี บรรเทาความทุกข์ด้วยการนั่งสมาธิ เพราะรู้ว่าความทุกข์ ส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่มันเกิดจากใจใจที่ ตื่นตระหนกใจที่โวยวาย แต่พอทำใจสงบได้ ความทุกข์มันก็ลดลงเรียกว่าทุกข์หารสาม งั้นพวกเราเนี่ยมาเป็นนักบวชเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นลูก เณรลูกศีลเนี่ย นะ นอกจากเรามาฝึก การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเพื่อเราจะได้มีภูมิคุ้มกันความทุกข์แล้ว เราก็ควรจะมาฝึกใจของเรา และให้รู้ว่าใจเนี่ยถ้าฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยมันก็จะนำสุขมาให้หรืออย่างน้อยๆก็ ทำให้ทุกข์น้อยลง ชีวิตที่